บ้านไหน
โดดเลยนะโดดเลยนะ
เลยเลย
หนึ่ง
สอง
สอง
นั่นตรงน้ำเลย
หนึ่ง
น้ำอยู่
สองสาม
กินเป็นไงกิน
ลงมาดิ
ไม่เอา อุ้ยแสงสวยเธอแสงสวยมาก
เอาเอาเอา
ป้าแล้วไม่ได้เล่นน้ำแล้วนะ
เออไม่เล่นแล้วนะ
จับจับดีๆจับดีๆนะ
ดีแล้วทำไมกลัวน้ำอ่ะ
<laughs> ขึ้นมาสิพ่อเออ
ดีแล้วที่กลัวน้ำอ่ะ ว่าไปสวนไปอะไรไม่อยากลงดีแล้ว
เออขึ้นมา
โอ้ยปกติไม่ได้เป็นนะคะ ไม่ถ้าเมื่อวาน
ลงน้ำเลยลงน้
อันเนี้ยถ้าเมื่อวานไอ้ปังรูปเม็ดจีนั่งไอ้บาโต้วะ
ำลงลงน้ำเลย
เมื่อวาน
เอาใหม่เอาใหม่เอาไปทำใหม่เลย
สีสวยฝั่งเนี้ยแสงสวย
ไปทำใหม่ นี่จับสองมือสิหนูจับสองมือยืนยืนเออยืนยืนเออยืนขึ้นไป นี่อะไรเขียวๆออกออกมาจับด้วย เดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน
มันไม่มีแรงอะหมดแรงอะ มันหมดแรง
หมดแรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อก่อน
ยืนตรงกลางนะ
ตุ๊กแก
นี้เออดูดลงมาจอม
จอมจริงอันเนี้ยจอมจริง
อ่ะไปขึ้นมาใหม่ เร็ว ตุ๊กแก ตุ๊กแกอยู่ไหน ตุ๊กแกอยู่ไหน ตุ๊กแก ตุ๊กแก เอาขึ้นมาเร็ว เออตีแรงๆตีแรงๆตีแรงๆอ่ะพ่อจับเนี่ยพ่อจับกินก็ตีเออจะบาตีขาตีขาตีขา เออนั่นแหละตีขาเออว่ายน้ำโอเค ว่ายน้ำมากินมาว่ายน้ำครับเออตีขาตีขาอีก
เหมือนเครียดเลยขาเหมือนเครียดเลย
ตีขาอีกตีแรงๆกินมาว่ายน้ำตีขาแรงๆเออตีแรงๆ ตีอีกตีอีกตีขาแรงๆตีขาแรงๆ ตีขาแรงๆครับโอ้โหตีขาอีกตีขาอีก ว้านี่คนตีขาอะไร
มันไม่ได้มันไม่ตีขาแล้วมันยันนั่นนะ
ตีขาแรง
เออได้ต้อมแต้มต้อมแต้มมันเลยลูกต้อมแต้มต้อมแต้มเออต้อมแต้มเออ
ตีขาตีขาอีกตีขาอีกโอ้โห จำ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 อีกเออ ตีขาแรงๆโอ้โห ตีขาทำมือด้วยทำมือด้วยว่ายน้ำว่ายน้ำไงทำมือเออ
เหมือนรถเกี่ยวเลยลูกเหมือนรถเกี่ยวเลย
ตีขาตีเหมือนรถเกี่ยวเออ เออ ทำมือทำมือ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดทำมืออย่างนี้
โอ้ยไอ้มาร์ค